สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสรูเอลครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่มาเจอกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ สีขาวนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะครับ ก็เป็นขุนพลคู่ม้าเทียมนะครับไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าซ้ายนะครับ ดูซิว่าจะสู้กับขุนพลคู่ได้ไหมนะครับ เพราะขุนพลคู่นี่ ขึ้นชื่อลือชาทางด้านความเหนียวนะครับอ่ะเปิดเบี้ยคู่ไป ตีสามขึ้นไปนะครับ นะครับ ก็เปิดหน้าท้าชนท้าแรกไปเลยนะครับ นะครับ ทิ่มริมเราก็สวนขึ้นไปนะครับ เบี้ยขอไข่แทงขึ้นไปนะครับ เบี้ยขอไข่แทงขึ้นไป โคนมาก็กินครับ กินกินตัดเข้าในเข้าในอย่างเดียวเลยนะครับนะครับ เอาเบี้ยนอกกินเข้าไปอีกนะครับ ถ้าขุนขึ้นใต้โคนก็เป็นจุดโจมตีให้ให้เราโจมตีได้นะครับ เอาเม็ดกินขึ้นมาก็กินตัดเข้าไปอีกครับ ครับ เบี้ยตัวสูงทางด้านซ้ายนะครับ อยู่หน้าม้านะครับ กินเบี้ยเข้าไปอีกนะครับ ผู้ต่อสู้ท่านนี้รู้สึกเล่นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ก็แทงไล่เม็ดต่อยเม็ดไปหนึ่งทีครับนะครับ ก็เหมือนนักมวยครับ ต่อยกันก่อนครับ ต่อยเข้าไปนะครับ จะสู้กับเราจะเอากับเราหรือเปล่านะครับ ถอยครับ ถอยก็เสริมโคนครับ เอาเอาตัวเอาตัวตัวไหนก็ได้ตัวขวาก็ได้นะครับ เสริมขึ้นไปก่อนนะครับ คุมบ่อนะครับ ก็ไปอีกตัวนะครับ ตัวเดียวไม่พอนะครับ เอาเรือมากดอ่ะต่างคนต่างกดก็คงไม่โกงกันนะครับ นะครับ เขากดไว้ล่วงหน้านะครับคู่ต่อสู้ แต่เรากดณ ปัจจุบันนะครับ หลบครับ อืมต้องอยากให้เรือผูกกันนะครับ อยากให้เรือเชื่อมถึงกันก็ ขึ้นขุนไปเลยก็ได้นะครับ ไปอยู่ตากดนะครับ เพราะว่า ยังยังยังไกลหัวใจนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ยังยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ขึ้นขุนแล้วก็หลบไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ เพื่อหาที่ปลอดภัยก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาสองลำก็ขยับหนีครับ อยู่ไม่ได้ครับ เมืองบางกอกนะครับ จะบอกให้นะครับ <laughs> นะครับก็โปรดรับชมนะครับ ด้วยความบันเทิงนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ครับ ก็ประมาณว่าเล่นไปบ่นไปนะครับ ก็อาจจะมีสอดแทรกนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ เท่าที่ไก่เก้าฟ้าพอจะรู้นะครับ มาโยกขึ้นมาจังหวะนี้ก็ ต่อยกันไปอีกครับ ต่อยโคนเข้าไปเลยนะครับ ท้าแรกท้าท้าฟันท้าชนกันไปเลยนะครับ ตรงกลางเราปลอด เราต้องการ ปะทะกันครับ ร่างกายอยากปะทะครับ ตรงกลางนะครับ เอาโคนกินขึ้นไปนะครับ นะครับ เสริมเม็ดขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เสริมเม็ดขึ้นไปเราจะไหลไปทางด้านปีกขวานะครับ ไปต่อยโคนนะครับ โคนตัวขวามือนะครับ จังหวะนี้ก็เสริมเม็ดขึ้นไปอีกครับนะครับ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะต่อไปสีขาวเดินกำลังใช้ความคิดครับว่าจะบุกไก่เก้าฟ้ายังไงครับ เพราะว่าเม็ดไก่เก้าฟ้าตอนนี้ตัวนี้ก็แรงมากนะครับ ถือว่าแรงนะครับ เพราะว่า เม็ดของสีขาวนะครับ ไม่ได้ใช้งานครับ เอาเรือมากดนะครับ กดตำแหน่งนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เอาบี้เอาเม็ดต่อยโคนเข้าไปนะครับหนึ่งทีนะครับ เราต้องการอยากจะเปิดนะครับ เปิดตรงช่วงนี้ช่วงช่วงใกล้ๆหน้าบ้านของสีขาวนะครับ เพื่อจะ เอาโคนเอาม้าเอาอะไรขึ้นไปนะครับอ่ะจังหวะนี้โยกม้าไปผูกก่อนนะครับ ฉีกม้าทางด้านปีกขวานะครับ ตัวล่างนะครับ จับโคนด้วยนะครับ จับโคนด้วย ตำแหน่งตำแหน่งเราดีกว่าตรงที่ว่าเม็ดเรายืนสูงนะครับ เราสามารถเอาเรือนะครับ ไปให้เม็ดผูกได้นะครับ โจมตี โจมตี โจมตีช่วงกลางกระดานนะครับ จังหวะนี้โยกม้าไปก่อนนะครับ โยกม้าไปแล้วคู่ต่อสู้ก็กินโคน กินโคนก็ต้องใช้โคนกินครับ ใช้ม้ากินไม่ดีครับ ใช้โคนดีกว่านะครับ ใช้โคนไปเลยนะครับ โคนกินขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้จะกินกับเราหรือเปล่าครับ กินก็กินกันนะครับ ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่นะครับ สงครามไม่จบยังนับศพทหารไม่ได้ครับอ่ะม้ากินขึ้นไปนะครับ ม้ากินขึ้นไปนะครับ โยกม้ามาจับเบี้ยอ๋อจะมาค่อมเรือนะครับ จะมาค่อมเรือก็โยกเรือขึ้นไปนะสองตานะครับ นะครับ ที่ตำแหน่ง คอควายหกนะครับอ่ากันม้านะครับกันม้าโยกม้ามาค่อมนะครับ อนาคตอาจจะซ้อนเรือนะครับ ซ้อนเรือตรงไหนเรายังก็ยังไม่ ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ขู่ๆไว้ก่อนนะครับ นะครับ เป็นการ ตัดขวัญข่มนามนะครับ อย่าให้เรือเราหลุดออกไปได้นะครับ สนุกแน่นะครับ ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ เอาเรือขึ้นไปครับนะครับ ไปกันตามม้าไม่ให้ม้าโยกนะครับ อีกในหนึ่งก็อาจจะม้าเอาม้าม้าของเราไปต่อม้าเพราะม้าตัวเนี้ยของสีขาวอะนะครับ ยืนตำแหน่งดีนะครับเพราะจับเบี้ยด้วยนะครับ เอาเรือมาประกบคู่นะครับ ถอยม้ามาต่อม้าเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า เราต้องการตัดแข้งตัดขาเราต้องการทางเรือนะครับคลองเรือนะครับ ส่งเรือเนี่ย เม็ดผูกได้ส่งเรือขึ้นไปนะครับ ไปจับกินมุงกินเม็ดนะครับ ก่อกวนคู่ต่อสู้นะครับอ่ะโยกม้ามาครับ ตัวไหนที่เป็นตัว สำคัญนะครับ กองกำลังสำคัญของคู่ต่อสู้เนี่ย เราก็ เอากินเลยครับตำแหน่งนี้ครับ ถ้าเอาเรือมาก็กินกันนะครับ ถ้าเบี้ยกินก็เป็นจุดให้เราโจมตีเราจะเอาเรือมาซ้อนนะครับ ก็ดูนะครับคู่ต่อสู้จะใช้อะไรกินนะครับ <coughs> ทางที่ดีก็ น่าจะเป็นเรือ เรือก็กินกันครับเบี้ยก็ต้องออกมาอยู่ดีนะครับเราก็โจมตีได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนม้าของสีขาวอีกตัวหนึ่ง ยังยังไม่ได้ใช้งานนะครับเอาเรือกินไปก่อนครับนะครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับเบี้ยกินมาก็เอาเรือขยับมาตาหนึ่งครับนะครับ ถ้าจับกินเขาก็เดินดันขุนขึ้นมานะครับหลังเม็ดมามาผูกนะครับ เราเอาเรือออกครับ เอาเรือมากันตำแหน่งนี้ก็เอาเรือไปจับเม็ดก่อนครับบังคับให้สีขาวเอาเรือไปผูกนะครับ ก็พยายามสร้างทีเดินนะครับให้คู่ต่อสู้ต้องคอยแก้ไขนะครับ ถ้าเอาเรือผูกเม็ดปั๊บเราจะขยับมาอีกหนึ่งตานะครับอ่ามาจับกินเบี้ยนะครับเพราะขุนไม่สามารถขึ้นมาผูกได้แล้วนะครับขยับไปทางขวาหนึ่งตานะครับ ขยับทางขวาหนึ่งตานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ติดตามทาง YouTube ได้เสมอนะครับไก่เก้าฟ้าหมากรุกไทยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าอ้าวจังหวะนี้เรือ ไล่เรือเราแล้วม้ามาทิ้งม้าเลยนะครับมีแต้มอะไรพิเศษหรือเปล่ากินไปก่อนนะครับนะครับ กินก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อนะครับเป็นต่อม้าหนึ่งตัวแล้วครับในตำแหน่งแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ